สวัสดีครับสมาชิกแฟนเพจและสวัสดีสมาชิกกลุ่ม ไลน์ แอท เซเว่นMscore ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปก่อนเลยก็แล้วกันนะครับมาถึงค่ำคืนวันจันทร์ครับยังคงมีฟุตบอลให้ตามลุ้นตามเชียร์กันเยอะเหมือนเดิมนะครับผมก็คัดเอาสามคู่มาฝากกันในคลิปนี้ครับแต่เริ่มที่เวลาตีหนึ่งนะครับฟุตบอลลีกของโรมาเนียครับนัดที่สองของฤดูกาลซินเดียจะเปิดบ้านเจอกับดินาโมบูคาเรสต์ซินเดียเดออลสตาร์ด้วยการบุกไปแพ้โปลี่มาศูนย์ต่อหนึ่งนะครับตัวหลักมีอังเดรเซอร์บานเล่นกับดานิเอลฟลอเรียในแนวรุกครับฝั่งของดินาโมบูคาเรสต์เนี่ยออสตาร์ด้วยการเปิดบ้านเสมอกับเฮอร์แมนสตัดหนึ่งต่อหนึ่งนะครับมีสามแนวรุกอย่างเดอันโซเรสคูเดียโกฟาบรินีนะครับรวมไปถึงมิไฮไบคูเตสคูครับฤดูกาลที่แล้วเจอกันเป็นบอลบ้านใครบ้านมันนะครับ ดินาโมเปิดบ้านถล่ม สี่หนึ่ง ซินเดียก็เปิดบ้านชนะ สามสอง นะครับแน่นอนก่อนเกมดินาโมบูคาเรสต์ถูกยกให้เหนือกว่าในการบุกมาเยือนครับชื่อชั้นอาจจะดูดีกว่านะครับแต่ว่าถ้าจะว่าไปนี่ซินเดียในบ้านก็สู้ได้สบายครับแถมดินาโมบูคาเรสต์อยู่ในช่วงที่ฟอร์มไม่ดีเหมือนเมื่อก่อนนะครับฤดูกาลที่แล้วไม่ผ่านเข้าไปในรอบแชมเปี้ยนชิพกรุ๊ปด้วยซ้ำไปครับวัดใจซินเดียครับไม่แพ้ไปอย่างน้อยในคืนวันนี้ครับขยับมาที่ตีหนึ่งเช่นเดียวกันนะครับลีกรองของฮอลแลนด์ครับเป็นนัดแรกของฤดูกาลเดอะกราฟครับจะเปิดบ้านเจอกับเดนบอสครับเดอะกราฟเนี่ยอุ่นเครื่องมาหกเกมนะครับชนะถึงห้าเกมครับมีคาเรลฟานมีแฮมรับชานยองเป็นตัวที่เด็ดฝั่งของเดนบอชเนี่ยอุ่นเครื่องมาหกเกมเช่นเดียวกันนะครับตัวหลักมีปาโก้ฟานมัวเชลครับรวมไปถึงแดนนี่เวอร์บีกนะครับจะเล่นเป็นคู่หน้าฤดูกาลที่แล้วเจอกันเดอะกราฟเปิดบ้านชนะ สองหนึ่ง ครับแน่นอนก่อนเกมเดอะกราฟถูกยกให้เหนือกว่านะครับผมจะมองว่าเกรดบอลยังน่าเชียร์ครับเดอะกราฟเป็นทีมที่อยู่อันดับ ต้นๆของลีกเมื่อฤดูกาลที่แล้วครับเจอเดนบอชที่ฟอร์มไม่ได้ดีอะไรครับวัดใจเดอะกราฟจะเปิดบ้านชนะแน่ครับหนึ่งประตูมีแน่ลุ้นประตูที่สองครับปิดท้ายที่เวลาเที่ยงคืนนะครับไปที่ฟุตบอลสวีเดนซูเปอร์เรดเทนครับนอร์บี้อันดับสิบเอ็ดจะเปิดบ้านเจอกับออกไกลอันดับเก้าครับนอร์บี้มีอยู่สิบหกแต้มเกมล่าสุดบุกเสมอยูเมียมาหนึ่งต่อหนึ่งนะครับมีโรบินสตรอมเบิร์กอับเดอรามานไซดี้ครับรวมไปถึงรามุสออควิดเป็นตัวที่เด็ดฝั่งของออกไกลเนี่ยมีสิบเก้าแต้มครับเกมล่าสุดบุกเสมอโกเทนเบิร์กมาศูนย์ต่อศูนย์นะครับมีโมฮัมหมัดอาดานไอตันอัลเมดาครับรวมไปถึงอดัมไวเบิร์กนะครับฤดูกาลที่แล้วเจอกันเสมอกันทั้งสองเกมครับด้วยสกอร์ หนึ่งหนึ่ง และ สี่ต่อสี่ นะครับก่อนเกมเขายกให้นอร์บี้เหนือกว่าเล็กน้อยครับผมมองว่าบอลคู่นี้มีโอกาสจบเสมอสูงมากนะครับออกไกลจะว่าไปบุกไปเสมอโกเทนเบิร์กนี่กำลังใจน่าจะดีด้วยครับวัดใจออกไกลครับจะบุกมาไม่แพ้เป็นอย่างน้อยในคืนวันนี้ได้ครับสรุปสามทีมคืนวันนี้ครับค่ำคืนวันจันทร์ผมชอบไปที่ซินเดียเดอะกราฟครับรวมไปถึงออกไกลครับและเหมือนเดิมนะครับฝากไปด้วยสำหรับ ไลน์ แอดของเรา แอท เซเว่นMscore ขอให้ทุกคนโชคดีครับสวัสดีครับ